ถ้าหากคุณกำลังจะตายในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณจะใช้เวลานั้นทำอะไร เรื่องของคุณอาจจะดูโคตรมัน แต่มันเทียบไม่ได้กับชายที่มีอดีตเป็นถึงทหารรับจ้างฝีมือโคตรเซียน ทาวิส คอนราด เมื่อเขาถูกฆ่าได้ไม่นาน ก็มีองค์กรมืดปลุกชีวิตขึ้นมาจากขุมนรกขั้นลึกสุด เพื่อปฏิบัติภารกิจสุดท้าย โดยมีเวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่เขาจะกลับไปลงหลุมอีกครั้ง ภาพยนตร์โคตรบู๊จากผู้สร้างจอห์นวิกสองภาคแรก การันตีความเดือดจัดดับเครื่องชนกับ twenty-four hours to live จะเป็นอย่างไร ไปดู เริ่มเรื่องที่พื้นแผ่นดินนั้นแห้งแล้ง แอฟริกาใต้ ชายคนนี้มีชื่อว่าคีธ อดีตทหารรับจ้างที่ทำงานให้กับ Red Mountain องค์กรใหญ่ใจบุญกระเป๋าตุง ที่คอยช่วยเหลือคนยากจน แต่คีธรู้ถึงความโหดเหี้ยมขององค์กรนี้ เลยหนีออกมามอบตัวกับหลิน ตำรวจสากลสาวสุดสวยจากดินแดนมังกร ระหว่างที่ขบวนรถกำลังจะผ่านเขตชายแดน พวกเขากลับถูกซุ่มโจมตี หน่วยคุ้มกันของตำรวจสากลตายเรียบ แต่หลินพาตัวคีธหนีออกมาจากสถานการณ์สุดเลวร้ายได้ทัน และหนังก็ได้ตัดมาที่คอนราด พระเอกของเรื่อง เขานั่งจิบเหล้าพร้อมตกปลาอยู่กับแจ็คพ่อตาสุดชิล ตอนนี้คอนราดได้วางมือจากอาชีพทหารรับจ้างแล้ว เพราะว่าเขาเสียภรรยาและลูกสุดที่รักไปจากอุบัติเหตุปริศนา คอนราดจึงเลือกที่จะอยู่ดูแลแจ็คแทนภรรยาที่ล่วงลับไปของเขา ทั้งคู่ดื่มกันหนักมาก จนคอนราดต้องพยุงตัวแจ็คเข้าไปนอน และคอนราดก็มาดื่มต่อที่บาร์กับบาร์เทนเดอร์คนประจำ คอนราดมองไปเห็นชายสองคนท่าทีแปลกๆ เขาจึงลุกเข้าไปแอบในห้องน้ำทันที ชายสองคนนั้นมองไปเห็นคอนราดเลยเดินตามเข้าไป แต่ก็โดนเฮียแกสับขาหลอกไปหนึ่งดอก สองคนนั้นมันเข้าไปในห้องน้ำชาย แต่เฮียมันไปแอบในห้องน้ำหญิง และเมื่อได้โอกาสคอนราดก็ทำการผสมสูตรเคมี เทโน่นนิดนี่หน่อย และโยนยัดเข้าไปในห้องน้ำชาย ใช้ไม้ขัดประตูไว้ ชายสองคนนั้นร้องขอให้คอนราดเปิดประตู แต่เฮียแกก็ยืนกวนอยู่พักหนึ่งเลย และสุดท้ายเฮียแกก็เปิดประตูให้ ปล่อยให้ชายสองคนนั้นออกมานอนกลิ้ง คอนราดเดินกลับมานั่งดื่มที่เดิม แล้วก็ได้เจอกับจิมมอโร เพื่อนซีสมัยที่เขายังเป็นทหารรับจ้างด้วยกัน จิมบอกว่ารู้ไหมนั่นมือดีที่สุดของเราเลยนะ และดูแกเล่นมันสิ เหตุผลที่จิมมาหาคอนราด จิมอยากให้คอนราดทำงานอย่างหนึ่งให้ เพียงแค่เก็บคนคนเดียว และที่สำคัญต้องเป็นนายเท่านั้น เรดเมาเทนต้องการตัวนาย ทีแรกคอนราดปฏิเสธเสียงแข็ง แต่ก็ต้องมาสะดุดกับข้อตกลง หนึ่งศพราคาหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญ มันเยอะจนน่าตกใจ และทำให้คอนราดรับงานนี้ทันที คนที่คอนราดต้องไปเก็บก็คือคีธ ชายคนที่หลินพาหนีไปเมื่อตอนต้นเรื่อง และเหมือนว่าคีธจะกุมความลับอะไรบางอย่างไว้ จิมบอกกับคอนราดว่าคีธกำลังจะให้การกับศาลผ่านทางวิดีโอ เราต้องหาตัวเขาให้เจอและฆ่าทิ้งทันที ตัดมาที่ฮ่องกงประเทศจีน หลินโทรมาหาลูกของเธอ พร้อมบอกข่าวดีว่างานเธอเสร็จแล้ว และกำลังจะได้กลับบ้าน แต่เหมือนว่าคอนราดจะมาถึงก่อน เขาทำเนียนว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียนของหลิน ป้าคนนี้พยายามให้คอนราดกลับไป แต่ด้วยความใส่ซื่อของเด็ก ลูกของหลินเดินมาบอกว่า เดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้ว คอนราดเลยได้โอกาสตีเนียนกับลูกของเธอซะเลย และขอดูกระเป๋าสะพายของหนุ่มน้อยคนนี้ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่ดูเฉยๆ คอนราดแอบฉกโทรศัพท์มือถือของหนุ่มคนนี้ออกมาแบบเนียนๆ เขาแฮ็กเข้าไปดูข้อมูลสนทนา จนรู้ว่าหลินจะมาถึงเที่ยวบินไหน และแอบไปรอพบได้แบบไม่สะดุดตา คอนราดที่กำลังเล่นเกมเติมคำอยู่ พูดภาษาอังกฤษถามกับเธอไปว่า คุณรู้จักคำสิบเอ็ดตัวที่หมายถึงนักบุญแห่งการเดินทางไหมครับ หลินที่ไม่อยากจะคุยด้วย เธอตอบกลับมาด้วยภาษาจีน ขอโทษค่ะ ฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เฮียคอนราดก็เลยตอบกลับมาด้วยภาษาจีนว่า เดินทางปลอดภัยนะครับ ถือว่าเป็นการเตาะเล่นๆไปหนึ่งดอก แต่ถ้าว่าเที่ยวบินของหลินกำลังจะออกแล้ว คอนราดเลยแฮ็กเข้าไปในระบบ สั่งยกเลิกเที่ยวบินเฉยเลย ทำให้หลินเดินกลับมาหาเขา เที่ยวบินของเธอ delay ถึงหกชั่วโมง มันทำให้เธอว่างมาก คอนราดเลยฉวยโอกาสชวนเธอไปดินเนอร์มื้อค่ำซะด้วยเลย คอนราดหว่านล้อมเธอด้วยความหวานร้อยแปด แล้วก็ลงเอย ตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยครับ เช้าขึ้นมาคอนราดก็แอบดูดข้อมูลของคีธที่อยู่ในมือถือของหลิน ในขณะที่เธอกำลังอาบน้ำ และคอนราดก็ถือปืนเดินตรงเข้าไปหาหลิน ลั่นไกปิดชีวิตเธอ แต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ความคิดของคอนราดครับ เขาไม่ได้ลงมือฆ่าเธอ แต่เดินหนีออกมาจากห้องพักแทน คอนราดกำลังรายงานความสำเร็จของภารกิจ แต่เขาก็ถูกหลินที่วิ่งออกมาเอาปืนจ่อไว้ พร้อมบอกให้คอนราดนั่งคุกเข่าซะ แต่เมื่อมีรถคันหนึ่งวิ่งตัดหน้าพวกเขา คอนราดก็ควักปืนออกมายิงสวนทันที คอนราดยิงต้อนหลินจนมุม ต้องไปแอบอยู่หลังรถ แต่ตัวเขาเองก็พลาดท่า โดนหลินมุดผ่านใต้ท้องรถ โผล่มายิงที่หน้าอกเขาสองนัด กระสุนโดนจุดสำคัญ และมันทำให้คอนราดเสียชีวิตทันที เขาว่ากันว่าเสี้ยววินาทีก่อนตาย จะเห็นภาพทรงจำของคนรักผุดเข้ามาในหัว ระหว่างที่คอนราดกำลังจมดิ่งกับภาพความทรงจำเหล่านั้น เขาก็ลืมตากลับมามีชีวิตอีกครั้ง ด้วยฝีมือของหมอเฮเลน นักวิจัยของเรดเมลเทน และลุงคนนี้มีชื่อว่าเวสเลอร์ บอสประจำองค์กรเรดเมลเทนนั่นเอง เขาเป็นคนสั่งให้คืนชีพให้กับคอนราด เพราะคอนราดรู้ที่อยู่ของคีธ เขาตัดสินใจบอกที่อยู่ไปแบบง่ายๆ และเมื่อได้ที่อยู่แล้วเวสเลอร์ก็สั่งให้จิมไปตามเก็บคีธทันที เมื่อเวสเลอร์และจิมเดินออกไปจากห้อง หมอเฮเลนกับการ์ดหนึ่งคนก็เดินเข้ามาพร้อมกับเข็มฉีดยา หมอเฮเลนบอกกับคอนราดว่ามันคือไฮโดรมอร์ฟีน มันคือสารเคลิบเคลิ้มที่แรงมาก และเมื่อเธอกำลังจะลงมือฉีด คอนราดก็หยุดเธอไว้ได้ทัน เขาหลุดออกมาจากเตียงได้ ลงมือสังหารการ์ดคนนั้นอย่างรวดเร็ว และคว้าตัวหมอเฮเลนไว้ได้ทัน คอนราดถามกับหมอว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของผม เธอจึงเล่าทุกอย่าง อีกไม่นานคุณจะต้องตาย ร่างกาย อวัยวะทุกอย่างจะหยุดทำงาน เหลือเวลาอีกแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีใครช่วยคุณได้ หลังจากได้ยินคอนราดก็หนีออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ จับตัวคุณหมอไว้เป็นตัวประกัน ยิงการ์ดทุกคนที่หันปืนใส่เขา แต่คอนราดก็ต้องมาสะดุดกับภาพหลอนที่เขามองเห็น เป็นลูกชายของตัวเอง และเมื่อคอนราดเดินเข้าไปใกล้ หวังจะได้สัมผัสตัวลูกเขาอีกครั้ง แต่ภาพหลอนเหล่านั้นก็กลายเป็นเปลวไฟและหายไปในที่สุด คอนราดบอกกับหมอว่า วันนี้ผมทำพลาดไปอย่างหนึ่ง คือไม่ฆ่าผู้หญิงคนหนึ่ง และคุณอย่าทำให้ผมทำพลาดอีกคน พูดจบคอนราดก็วิ่งหนีไปทันที ตัดภาพมาที่ห้องสอบสวน คีธกำลังให้ปากคำกับทางตำรวจอยู่ คีธเล่าว่าตอนที่เขาทำงานให้กับเรดเมลเทน พวกนั้นทำการทดลองแพทย์กับชาวบ้าน ลักษณะของศพคล้ายๆกัน พวกนั้นมีแผลที่หน้าอกและข้อมือ การทดลองล้มเหลวไม่มีใครรอดมาเลยสักคน เรดเมลเทนสั่งให้พวกเราขุดหลุมขนาดยักษ์ และเผาชาวบ้านเหล่านั้นอย่างโหดเหี้ยม การให้ปากคำกำลังจะจบลง ก็มีสไนเปอร์ยิงเข้ามาหวังจะฆ่าทุกคนในห้อง ฝีมือของจิมที่ตามมาเก็บงานนั่นเอง ลินพาตัวเคสหนีออกมาได้ แต่มันก็ไม่สวยสักเท่าไหร่ พวกเธอกำลังจะโดนทหารของจิมเล่นงาน แต่ทันใดนั้นพระเอกทรงโจรมาเสือฟันแล้วทิ้งก็โผล่มา หลินเธอไม่มีทางเลือกเลยต้องขอขึ้นรถมาด้วย คอนราดพยายามพาพวกเธอหนีออกมาจากดงทหารรับจ้าง ที่มีอาวุธครบมือ โดยรถแท็กซี่ที่แสนจะปุ๊กลุกน่ารัก แต่ฝีมือโปรระดับนี้ต่อให้ปั่นจักรยานก็รอด พวกเขาหนีออกมาได้ แต่ก็ต้องเสียใจกับคีธด้วย เขาถูกจิมซุ่มยิงเข้าที่กลางหลัง กระสุนนัดนั้นมากพอที่จะสังหารชายครึ่งเป็นครึ่งตาย โดยความมั่นใจนี้จิมเลยขับรถกลับทันที คอนราดที่หนีมาได้ เขาจอดรถลงมาดูอาการคีธและตัวของคีธเองก็ได้เสียชีวิตลง แต่เขาได้ทิ้ง memory card ที่บันทึกทุกคำให้การสำคัญไว้กับหลิน กลับมาที่ Red Mountain สำนักงานใหญ่ จิมถึงกับหัวร้อน เพราะกล้องที่ทหารรับจ้างคนนี้เก็บมา มันไม่มี memory card และเวสเลอร์ก็ได้โทรมาถามความคืบหน้า แต่จิมดันทำพลาด เวสเลอร์เลยขู่ว่าถ้านายจบเรื่องนี้ไม่ได้ ทุกอย่างก็จบ ครอบครัวนายก็ด้วย กลับมาที่คอนราด เขาบอกให้หลินเอาการ์ดไปให้กับตำรวจ และกลับไปใช้ชีวิตตามปกติซะ แล้วก็เรียกรถพยาบาลมาจัดการศพด้วย ตรงนี้จะมีสองศพ พร้อมกับโชว์นาฬิกาหรูให้เธอดู คอนราดเหลือเวลาแค่ สิบหก ชั่วโมงเท่านั้น ขณะนั้นเองก็มีโทรศัพท์จากจิมโทรเข้ามาหาหลิน บอกว่าอยากจะคุยกับคอนราด จิมบอกกับคอนราดว่าเขาได้จับตัวลูกของหลินเอาไว้แล้ว เอาการ์ดมาแลกซะ ถ้ายังอยากเห็นหน้าเขาอยู่ คอนราดไม่ค่อยพอใจที่จิมเล่นแบบนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็เริ่มแตกแยก คอนราดหันไปบอกความจริงอันเลวร้ายให้กับหลิน เมื่อเธอได้ยินถึงกับทรุดไปเลย คอนราดตัดสินใจจะช่วยเธอได้พบกับลูกอีกครั้ง กลางดึกที่พวกเขากำลังขับรถกันอยู่ คอนราดมันก็เห็นภาพหลอนเป็นลูกตัวเองยืนอยู่กลางถนน และเมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ ภาพในอดีตก็ผุดเข้ามาในหัวเขา อดีตของคอนราดเป็นคนที่เอาแต่ทำงาน ออกไปรบไม่ยอมกลับบ้าน ทิ้งลูกและภรรยาให้เหงา ลืมแม้กระทั่งวันสำคัญของครอบครัวและเมื่อคอนราดได้สติกลับมาเขาก็เดินกลับไปที่รถทันที คอนราดพาหลินมาที่ safe house มาเอาระเบิด ปืนลูกซองสั้น และเงินอีกเต็มกระเป๋า หลินที่อยู่ในห้องมองไปเห็นภาพครอบครัวของคอนราด แล้วพูดขึ้นมาว่า อย่างน้อยคุณก็ไม่ใช่คนเลว ฮั่นแน่สงสัยจะติดใจเขาแล้ว คอนราดขับรถมาไกลถึงย่านสลัมแห่งหนึ่ง ที่นี่ยากลำบาก เขามาที่นี่เพื่อจะมาหาอามา เพื่อนซี้สมัยที่เขายังเป็นทหารด้วยกัน อามาเล่าว่า Red Mountain ให้การช่วยเหลือสลัมแห่งนี้ ด้วยการเอาคนป่วยไปรักษา แต่เมื่ออามาได้ยินความจริงจากปากของคอนราด เรื่องที่ Red Mountain เอามนุษย์ไปทดลอง เขาก็เริ่มระคะระแคงใจ เพราะว่าหมู่นี้คนที่ Red Mountain เอาไปรักษาไม่ได้กลับมาเลย อามาเลยอยากจะแก้แค้นให้กับลูกบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น ขบวนรถที่ลักพาตัวลูกของหลินก็ขับผ่านมาทางสลัมแห่งนี้ คอนราดที่รู้แผนการทำงานของ Red Mountain เป็นอย่างดี เขาได้มาดักรออยู่ก่อนแล้ว พี่หน้าหนวดคนนี้มีชื่อว่าแซก แซกเคยเป็นลูกทีมของคอนราดมาก่อน คอนราดจึงต่อรองด้วยเงินสด สามแสน ดอลลาร์ แลกกับเด็กที่แกพามาด้วย แต่แซกไม่เอาด้วย และยังขู่คอนราดอีกว่าแกมีคนเดียวจะทำอะไรได้ และเมื่อเป็นแบบนี้ อามาจึงส่งสัญญาณ เรียกทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านมาล้อมพวกนี้ไว้ คอนราดพยายามพูดต่อรอง แต่ร่างกายของเขาเริ่มอ่อนแรง ล้มลงไปคุกเข่า แซกเล็งปืนไปที่หัวของคอนราด แต่อามาก็สั่งลุยช่วยชีวิตคอนราดเอาไว้ได้ทัน ฉากบู๊ในสลัมเป็นอะไรที่โคตรจะวุ่นวาย ยิงกันเละเทะ ขณะนั้นเองก็มีรถคันหนึ่งฉวยโอกาสขับหนีไป หลินเลยคิดว่าลูกของเธออยู่ในรถคันนั้น และเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มีวัยรุ่นทุนสูงคนหนึ่งถือ อาร์ พี จี วิ่งออกมาจากบ้าน ยิงโดนรถคันนั้นที่กำลังจะขับหนีซะตีลังกาเลย เสียงระเบิดนั้นทำให้คอนราดได้สติ และบอกกับหลินไปว่าลูกเธอไม่ได้อยู่ในรถคันนั้นหรอก มันเป็นสูตรของ Red Mountain คอนราดจึงรีบขึ้นรถ และขับตามรถคันที่หนีไปอีกคันทันที ใช้ทางลัดไปดักหน้า และชนเข้าอย่างจัง คอนราดช่วยลูกของหลินออกมาได้ และบอกให้หลินเอาการ์ดไปให้ตำรวจซะ ส่วนเขาจะไปเคลียร์กับจิมก่อนที่ทั้งคู่กำลังจะจากกันก็มีฉากหวานปนซึ้งเล็กน้อย เหมือนจะไม่ใช่แค่ติดใจ แต่อาจถึงขั้นมีใจแล้วก็ได้ คอนราดให้ทหารรับจ้างคนหนึ่งที่รอดมา พาเขาไปส่งที่เรดเมาน์เทน โดยที่ตัวคอนราดจะเอาถุงคลุมหัวไว้ และปลอมตัวเป็นลูกของหลิน มันได้เหรอวะ และเมื่อมาถึงป้อมยามความก็แตกทันที คอนราดโดนจับได้ และโดนล้อมไปด้วยทหารรับจ้าง เขาเอาชุดเกราะมายัดไว้รอบๆตัวเขา เมื่อได้จังหวะเขาขับรถพุ่งเข้าไปในตึกแม่งเลย เวสเลอร์กับจิมที่ดูอยู่ถึงกับลุ้นจัดนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยทีเดียว แล้วสั่งให้ทหารรับจ้างตามไปเก็บแจ็คและหลินด้วย ตัดมาที่บ้านของแจ็ค มีทหารรับจ้างสองคนย่องเข้าไปในบ้าน แต่เหมือนชายแก่คนนี้จะยังคงความเก่าไว้อยู่ แจ็คเปิดเพลงล่อชายสองคนนี้ไปอีกฝั่ง แล้วตัวเขาเองก็โผล่มาด้านหลังพร้อมกับปืนลูกซองคู่ใจ ยิงทหารรับจ้างคนนั้นซะหมดฟอร์มเลย กลับมาที่คอนราด เขาใช้ระเบิดที่เอามาด้วยแปะไว้ที่ลิฟต์ เมื่อระเบิดเหล่านั้นถูกจุดชนวน ความวอดวายจึงเกิดขึ้น แรงระเบิดอันมหาศาลทำให้ตึกสะเทือนไปถึงชั้นบน เวสเลอร์เลยสั่งให้ทุกคนเฝ้าระวังเป็นพิเศษ อย่าให้ใครเข้ามาได้ แต่จิมมันกลับเมินเฉย พร้อมกับเดินไปหยิบ Black Label มาดื่มย้อมใจ และทำใจกับทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในที่สุดเวลาที่เรารอคอยก็มาถึง คอนราดบุกทะลวงเข้ามาในห้องได้ ใช้มือทั้งสองข้างถือปืนพก กระหน่ำยิงทุกคนที่เข้ามาขวาง แต่ตัวคอนราดเองก็โดนยิงมาแล้วหลายนัด และตัดสินใจดับเครื่องชน โดนยิงช่างแม่งมันขอฆ่าได้ก็พอ การ์ดทั้งหมดถูกเก็บเรียบ คอนราดแอบมานั่งหลบที่มุมห้อง เขามองเห็นภาพหลอน คราวนี้คอนราดพูดกับลูกชายของเขาว่า พ่อขอโทษ พ่อเสียใจ และครั้งนี้หนุ่มน้อยตอบกลับมาว่า ไม่เป็นไรครับ เป็นเหมือนการให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่คอนราดเคยละเลย คอนราดโผล่ไปยิงเวสเลอร์ที่ขาหนึ่งนัด หันปลายกระบอกปืนไปที่จิม แล้วก็ตามสูตรของตัวร้ายที่กำลังจะตาย เวสเลอร์พูดขึ้นว่าฆ่าจิมเลยสิ เพื่อนซี้แกนี่ แต่เพื่อนแกก็ไม่รักแกสักเท่าไหร่เลยนะ ตอนที่ฉันสั่งให้ไปฆ่าลูกและเมียของแก มันยังไม่บ่นสักคำ ทีนี้คอนราดก็มองแรงไปที่จิมเลยครับ แต่ตัวของจิมเองก็อยากเคลียร์กับคอนราดเรื่องนี้ เขาไม่ได้หยิบปืนขึ้นมา จิมบอกว่าเวสเลอร์ไม่อยากให้นายวางมือ และถ้าเขาไม่ทำครอบครัวของจิมก็จะต้องตายเช่นเดียวกัน จิมอยากจะไถ่บาปครั้งนี้ โดยการให้คอนราดเป็นคนปิดชีวิตเขาเอง แต่คอนราดเองก็ลงมือฆ่าเพื่อนรักของเขาไม่ได้จริงๆ คอนราดค่อยๆล้มลงไป ร่างกายของเขาแทบไม่เหลือแรง เวลาที่นับถอยหลังกำลังจะเหลือศูนย์ มีทหารรับจ้างคนหนึ่งติดต่อเข้ามาว่า เจอหลินกับลูกของเธอแล้ว ให้ลงมือฆ่าเลยไหม จิมที่อยู่ใกล้เครื่องสื่อสารกว่าจึงสั่งยกเลิกแผน ปล่อยตัวหลินและลูกของเธอไป จิมเดินถือปืนเข้าไปจ่อหัวของเวสเลอร์ หวังที่จะลั่นไก แต่ก็มีหน่วยจู่โจมเข้ามาช่วยเวสเลอร์ได้ทัน สั่งให้จิมวางอาวุธซะ บทสรุปสุดท้ายคือจิมยอมแลกชีวิตเพื่อจะล้างแค้นให้กับเพื่อนรักของเขา แลกกับชีวิตของตัวเอง เวลาของคอนราดเหลืออยู่ สิบ วินาที เขาเห็นภาพตัวเองที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นภาพชายหาดที่แสนสวยงาม มองเห็นลูกและภรรยากำลังมีความสุข มีเสียงกระซิบเรียกชื่อของคอนราด ดังขึ้นมาจากที่ไหนสักแห่ง เสียงนั้นพูดขึ้นว่า ฟังเสียงของฉัน ตามเสียงของฉันมา คุณไว้ชีวิตฉันจำได้ไหม และคอนราดก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง จบแบบเอาใจคนดูเลยทีเดียว และเผื่อใครที่ไม่เข้าใจนะครับ เสียงที่คอนราดได้ยินเป็นเสียงของหมอเฮเรนนั่นเอง เหมือนเธอจะค้นพบเคล็ดลับอะไรบางอย่าง ทำให้คอนราดตื่นขึ้นมาเป็นรอบที่สองได้ และเป็นยังไงกันบ้างครับ กับ twenty-four hours to live ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ ห้าจุดแปด คะแนน แล้วก็อย่าลืมมาฟังผมสปอยกันอีกนะครับ สวัสดี